教训爸爸 สั่งสอนคุณพ่อ 教训爸爸 สั่งสอนคุณพ่อ 杰克，汤姆，你算数得了2分，这下你爸爸可要好好收拾你一顿了吧？แจ็คว่า ทอม นายทำเลขได้แค่20คะแนน คราวนี้พ่อของนายจะต้องตีนายเป็นการสั่งสอนหรือไม่ 杰克，汤姆，你算数得了2分，这下你爸爸可要好好收拾你一顿了吧？แจ็คว่า ทอม นายทำเลขได้แค่20คะแนน คราวนี้พ่อของนายจะต้องตีนายเป็นการสั่งสอนหรือไม่ 汤姆，收拾我，恰恰相反，我要回去教训他，全都是他做的。ทอมว่าสั่งสอนผมเหรอ ตรงกันข้ามเลยครับ ผมจะกลับไปสั่งสอนพ่อ เพราะว่าเขาเป็นคนทำเลขทั้งหมดนี้เอง 汤姆，收拾我，恰恰相反，我要回去教训他，全都是他做的。ทอมว่าสั่งสอนผมเหรอ ตรงกันข้ามเลยครับ ผมจะกลับไปสั่งสอนพ่อ เพราะว่าเขาเป็นคนทำเลขทั้งหมดนี้เอง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ